สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฟ้าก็มาถึงสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่มเนาะ 4 ทุ่มก็จะนัดรับเอกสาร แล้วก็อะไรยังไงต่อก็ติดตามชมการเดินทางครั้งนี้ของเรานะคะ เป็นกำลังใจให้ฟ้าไปถึงปลายทางได้อย่างสวัสดิภาพนะจ๊ะ ตอนนี้ฟ้าก็มาแลกเงินที่ Super Rich สีส้มนะคะ ตอนนี้ธุระหลักๆของเราที่สนามบินก็หมดแล้วนะคะ ฟ้าตรวจ ATK เรียบร้อย แลกเงินเรียบร้อย ก็ต่อไปก็จะเป็นธุระถ่ายรูป ลูกเกิดมา 20 ปีไม่เคยแยกกันถึง 3 เดือน นี่เป็นครั้งแรก
คิดว่าเดี๋ยวลูกต้องร้องไห้
ร้องไห้เลยร้องไห้เลย
ดีใจสิแม่ไปเที่ยวได้
ไม่ได้ใช้คำว่าหนี มันเป็นการออกไปหาประสบการณ์ แล้วก็กลับมาซบอกแม่เหมือนเดิม จะบินแล้วอ่ะ ก็คือชั่วโมงกว่าๆเครื่องก็จะออกแล้วเด้อแล้วดูคิว
แถวยาวมาก ทำไมแล้วเขาเปิดเคาน์เตอร์แบบ3เคาน์เตอร์อะ แล้วแถวมันยาวขนาดเนี้ยดู ตอนนี้คือ 5:50 ไฟคือ 01:10 จะทันเหรอ วิ่งแล้วจ้า วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งจนกว่าจะถึง G5
เศร้าคูณสองคือ skincare ตอนย้ายกระเป๋าน้ำหนักเกินก็เลยต้องย้ายอีกกระเป๋าหนึ่งที่เป็น carry on สุดท้ายลืมนึกไปว่ามันเกิน100
หรือ
ml
ไหวไหม Go เครื่องออก 01:10 ตอนนี้เที่ยงคืน52เป็นไงมั่งไม่ต้องพูดหรอก เดี๋ยวมึงตุย เป็นเครื่องแล้วตอนนี้ แบบกรุบแบบเหงื่อ มีความช้ำไหม
เฮ้ยเห็นความเปียกของหัว ค่ะพยายามที่สุดแล้วทุกคนที่จะถ่าย vlog อันดีมีคุณภาพมาให้ แต่ก็คือถ่ายไม่ทันทุกคนมีเหตุการณ์ให้วิ่ง คือว่าเคาน์เตอร์เช็คอิน
ใช่ค่ะ
ช้ามาก
ทาง
ตอนที่พี่ air ground อ่ะเขายื่นตั๋วให้แล้วบอกว่า gate ไกลหน่อยนะคะ ตอนนั้นกูคือแบบ ค่ะ โอเคนะคะพี่
ไปแล้วนะประเทศไทย จะได้กินข้าวแล้วหิว ไม่ได้ยินเสียงเลยเลยอ่ะไม่ได้ยินเสียงตัวเองเลย
อยู่เลยอะได้ยินปะอันเนี้ย
อ่ะก็คือ
แล้วเรากำลังจะกินมื้อเช้ากันอุ้ยส้อมช้อนส้อมอยู่ในหน้าเพราะนางเป็น
เอาเป็นสเตนเลสเลยเหรอ
โลหะ ใช่ มีสองเมนูนะมื้อเช้าวันนี้ก็มีออมเล็ตกับข้าวต้มสิ
ใช่
ก็เลยสั่งมาคนละอย่างมาถ่ายคอนเทนต์
ซีฟู้ดนี่คืออะไรอ่ะ
ซีฟู้ดก็มีปลา
ปลา
ปลา
และปลา
ปลา แล้วก็ปลา
ดูซิว่าจะนุ่มไหม นุ่มอยู่นะ โอเค
ไม่แล้วพอคำพูด วันนี้เรามีเวลาทรานสิตเครื่องประมาณ 12 ชั่วโมงนะ ก็คืออยู่กันที่อินชอนยาวๆไปเลย ตามไปดูกันจ้า
สาธุไม่ต้องวิ่งเลย
ไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งแล้วทุกคนไม่มีคอนเทนต์วิ่งนะ ตอนนี้เรามาถึงโซลอินชอนกันแล้วนะทุกคน เราก็กำลังจะไปหาที่นั่งพักกันนะคะ ว่าอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่
ได้ที่นั่งเราแล้ว สวัสดีครับ สนามบินร้างมาก แล้วคือตั้งแต่ตอนที่ลงเครื่องมาแล้ว ก็เหมือนเห็นแวบๆว่าแบบ
flight ที่ออกจากอินชอนมีแค่เนี้ยวันเนี้ย flight น้อยกว่าสุวรรณภูมิอีกอะสุวรรณภูมิที่ลงแผงยังดูเยอะกว่าเลยเนาะ
มึงมองอะไร
เดี๋ยวเราก็จัดการธุระอะไรแล้วก็จะไปเข้า nap zone ตรงเมื่อกี้ งีบสักหน่อยนะคะ โอเค
ก็คือ
หลังจากที่เป็นมหากาพย์การจองรถ เขาก็หนีเป็นเจ้าชายนิทราอยู่พักใหญ่นะคะ คือหิวไม่ไหวแล้วไงทุกคนก็เลยแบบ ไม่ต้องตื่นแล้วแหละเพื่อนกูไม่ไหวแล้วแหละ
คือเราสบายมาก เหนื่อยไหม
ไม่น่าจะวิ่งนะจบ ไม่เราไม่เห็นบัวทุกคน
ทำไมไม่เห็นเออเห็นเลย
จริงๆร้านนี้เป็นร้านที่วิวดีมากทุกคนข้างหลังฟ้าก็คือเห็นเป็นหลุมจอดของเครื่องบินอยู่เลยนะ อันนี้คือหน้าร้านที่เราขึ้นมาทานอาหารกันนะคะ
อาหารของคุณฟ้ามาแล้ว น้องแบบน่าอีสมาก นะครับเดือดน่าจะลวกปากอ่ะเมื่อกี้ แอบกินคำแรกไปแล้วคำหนึ่ง
เมื่อกี้ก็คือ เราได้มากินกิมจิแบบฝีมือชาวเกาหลี
คำที่สองไม่ใช่คำแรก
ก็อร่อย แต่ว่า
แต่
เคยกินที่ไทย มันอร่อยกว่านี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เครื่องเคียง
ไม่มันเครื่องกินแต่มันแบบ
เครื่องเคียงหนึ่งเครื่องเคียงสองเครื่องเคียง สาม
What is this?
อุ้ยแต่น่ากินนะ คายมากที่บอกว่ามันเป็นแกงเลียง
แกงเลียงเกาหลีแต่อร่อย
มันคือซุมิโซะ it's not แกงเลียง อันนั้นเป็นแกงเลียงเกาหลีไปแล้วนี่เป็นอะไรระวังโรคปาก
ร้อนอยู่เหรอ มีความเปรี้ยว
เออ อร่อย ชอบรสเนี้ย สดชื่นดี อร่อยเนาะ
อืม
แย่งได้นะ มึงกูกินแกงเลียงเกาหลีได้นะ
อ่ะหลังจากการเดินสำรวจ
ก็คือตอนนี้อินชอน
อินชอน ICN เป็นเมืองร้าง
ไม่ได้ กำลังมาแล้วก็ช็อปที่เปิดก็ไม่ใช่ช็อปที่เราจะเข้าไป มีปฏิสัมพันธ์กันได้มากเท่าไหร่ส่วนมากจะเป็นพวกแบรนด์เนมแล้วก็ เป็นสินค้าที่เหมือนเขาเป็น souvenir อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ของที่เราจะซื้อแบบ
อืม
จิบๆจับๆได้เนาะเราก็เลย
กลับไปที่เดิม
ยังกลับไปที่เดิมใช่ไปนั่งรอเฉยๆอาจจะ หาหนังดูมั้งตอนนี้
หลังจากที่ต่อเครื่องมา กี่นาทีนะที่กี่ชั่วโมงนะ10 กว่าชั่วโมง ซึ่งเป็นการนอนไปละครึ่งหนึ่ง ก็กำลังจะไปต่อแล้ว
ตอนนี้เราก็เตรียมจะไปที่ gate กันแล้วนะคะ
มุมนี้เห็นทุกคนนะอันนึง ไปครับ เกต 23 23 ขึ้นเครื่องมาได้แป๊บนึงก็จะเสิร์ฟแล้วจ้าอะไรไม่รู้กับ สเต็กไก่ chicken steak แค่จะเล่าให้ฟังเฉยๆว่ากินข้าวเสร็จแล้วแต่ว่าไม่อิ่ม ก็เลยคือ
ไม่เราข้ามมานิดนึงคนภายนอกก็งงว่านายคนเนี้ยคุยอะไรกับแอร์สองคนอยู่หลังเครื่อง
ไม่ ก็คือ
อีลงชงเชงลงชงเชงเลยเหรอเกิดอะไรขึ้น what happened
ปกติมันไม่ผิดที่จะขอได้มันขอได้ใช่
ใช่มันขอได้ถ้ามันเหลือเออ
ใช่ก็เลยลองถามเขาว่า ขอได้ไหมทีนี้ก็เลยถามเขาบอกว่าได้แต่ว่าเขาถามว่าต้องการ meal เลยหรือว่าเป็น snack แล้วก็แบบเอาแค่ snack ก็ได้ เดี๋ยวรอมื้อหน้า
สี่ห่อ
แต่ว่ามื้อหน้าค่อยขอสองอัน
สี่ห่อ อืม สี่ห่อ
หลังจากที่ ชีฟ้าตื่นแล้วเพิ่งตื่นเมื่อไม่ถึง1 นาทีที่แล้ว
กินนะ
ก็ถึงเวลาอาหารมื้อสุดท้าย บนเครื่อง เป็นไงบ้างนอน อันนี้เป็น seafood with rice and chicken with rice and dessert.
What's happening คะ ไม่ต้องเอากลับไปลบร่างก่อน แล้วอยู่ที่โต๊ะใคร ใครกินเพิ่ม ใครเอ่ย ใครเอ่ย
พอได้แล้วจ้า เป็นไงบ้าง
ตอนนี้เราก็มาถึงที่
LAX
เรียบร้อยโดยสวัสดิภาพนะคะ
แต่ง่วง
ตอนนี้เรามาถึงสนามบินนานาชาติลอสแองเจลิสแล้วนะคะ ก็คือจริงมาถึงประมาณพักหนึ่งแล้ว รอตมอีกมาชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับการเรียกรถ
นะมาครั้งแรกก็ เอาเรื่องจุก
เจอคนทะเลาะกันแล้ว
อันนี้เป็นที่ซุกหัวนอนคืนแรกของเราในวันนี้นะคะ อยู่ใกล้ๆสนามบิน LA นะทุกคนดูปลั๊กไฟดิ ก็เป็นห้องที่งงๆนิดนึง เอ๊ะเก้าอี้ตัวเนี้ยดูสัมพันธ์กับโต๊ะเครื่องแป้งนะ แต่เก้าอี้ตัวนั้นอะแปลกมากเลยเหมือนเก้าอี้ทำงาน อันยอง มาเยี่ยมครับ
อ่ะตอนนี้ก็คือจัดการในห้องพักเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่ง ซึ่งเมื่อกี้ยังไม่มืดตอนนี้มืดเริ่ม twilight ละ
ไป go
Let's go.
จะกรอกน้ำก่อนหรือจะไปกินก่อน
รีบกรอกน้ำก่อนเพราะจะไปกินที่ร้าน
โอเค พูดเดี๋ยวกล้องก่อน
นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่
อ่ะก็จะคือจะบอกว่าน้ำเย็นมากเมกาโคตรโคตรจะเมกา
เจอตั้งแต่ขึ้นรถบัสเลย
เออเออเออเล่าเรื่องบนรถบัสให้ฟังอ่ะก็คือมีสองตัวละครพนักงานเป็นคนดำแล้วก็คนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้โดยสารเป็น
ยุโรปอ่ะ ชาวยุโรป
คนขาวอ่ะเออผู้หญิงขาวเหมือนชีต้องการให้ยกกระเป๋าให้หน่อยแต่ว่าพูดแบบสั่งอ่ะ
ชีก็ come on
feeling สั่ง
อืม
เหมือนแล้วทีนี้สตาร์เขาก็เลยมาบอกว่า เฮมีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยเออ
It's too rude ถ้าเกิดว่าจะสั่งอย่างเงี้ยคุณต้องให้ทิปผมนะ
เอาเหรอเขาพูดงั้นเหรอโน
ใช่เขาพูดว่าทิปด้วย
ใช่
กูดิชี
ถ้าเกิดว่าเราจะต้องการความช่วยเหลือ
หนาวอ่ะล้างมือมาเลย
เราควรที่จะพูดว่า please ไม่ใช่ออก command คำสั่งถ้าเราออกคำสั่งเราควรที่จะ
อ่า
เหนื่อยแม่
ให้ทิปเขานั่นมันไม่
เอ๊ะก่อนนะดึงมีอะไรเปลี่ยนแปลงปะเดินได้เลยใช่ปะน่ะ
ประเทศแกไม่ต้องห่วง
คือมันกดแล้วมันไฟแดงให้เลยด้วยนะ Chinese restaurant อาหารจีนใช่ปะ มาค่ะจัดอาหารจีนกันเลยตั้งแต่ถึงอเมริกานะทุกคน อันนี้คือ hot and sour soup มันจะมีอะไรหน่อไม้
อ่าแป๊บนะ ขอตอบไลน์เพื่อน กัน
มีไข่ มีเห็ด
ยุติ
จุติ
ไม่ใช่จุติยอยักษ์อ่ะ
ยอยักษ์ที่แปลว่าอะไร ความหมายมันคืออะไร
ที่แปลว่าเกิดอ่ะที่แปลว่ากำเนิด
ยัตติไม่ใช่
จำเอ้ยดิดิพิมพ์โอ้โหคำไม่ออกจากปากเลย
อันนี้คือเป็นหมี่ฮ่องกงวะเอ้ยไม่ใช่หมี่ไม่ใช่หมี่ฮ่องกงหมี่ประเทศอะไรนะ
สิงคโปร์
เออหมี่สิงคโปร์ ส่วนอันนี้ไหนคนสั่งเมนูมันชื่ออะไรนะตัง
กุ้งเผา
กุ้งเปา
คือทุกคนปักใจเชื่อว่ามันคือกุ้งเผาอะแต่ว่าพอเห็นคำว่า
มันต้องอ่าน
beef and chicken นะ สรุปมันคือกุ้งเผาหรืออะไรสักอย่าง
มันต้องอ่านออกเสียงให้เป็นสำเนียง Chinese กุ้งเปา
มันมีมาข้างในอะดูดิไหนข้างอ่านดิ
นี่แป๊บนึง You will soon get something special because of your charm.
เหมือนหมอคนนั้นทักนะ
คิวซะ
บีกันฮะมันอยู่ข้างในขนม
อ่า ถ้าคนไม่รู้ก็กินกัดเข้าไปตรงกลาง
อ่ะทีละคนฟ้า
Loyal, true and kind. Remember, good friend like this are hard to find นะ
นี่คือขอเอากินก่อนให้อ่านแล้วก็แพ้ไปที่มาตราก่อน
ไม่อร่อยใช่อย่าไปกินเลยเอาเป็นว่า
เดี๋ยวไปเดินเล่นกันต่อ ไป
กูเมา